สวัสดีครับทุกคนครับ โอ้โห ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Idol Live Tpop นะฮะ เป็นเทปพิเศษมากจริงๆ อย่างที่ผมบอกเนาะว่าเราเองเนี่ยนะครับ ก็ได้มาคุยกันใน เอ่อ วันนี้สี่เทปติดครับ ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ แล้วเราก็จะรันยาวไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันถึงเพลงของคุณกันกันนะฮะ จริงๆเนี่ยเอ่อกันกันเนี่ยมีผลงานเพลงที่ดังก็คือวันเกยตื้นเนาะ ถ้าใครจำได้นะครับ แต่ว่าเอ่อวันนี้นะครับเขาได้พลิกบทบาทอีกอีกบทบาทหนึ่งก็คือไปร้องเอ่อเพลงประกอบละครนะครับ อ่า ถ้าใครที่เคยได้ดูตอนที่เอ่อจะพูดยังไงดีล่ะนะครับ ต้องเรียกว่าใครที่ได้ดูนะครับ รายละเอียดของรายการของเราเนี่ย เราก็บอกไปแล้วนะฮะว่าเป็น เอ็ม วี ไม่ใช่ เอ็ม วี สิ ต้องเรียกว่าเป็นเพลงใหม่ล่าสุดชื่อเจ็บเสียจนนะฮะ เป็นเพลงประกอบละครเรื่องรังรักเอ่อรังรักพังใจนะครับ ของช่องเจ็ดนะฮะ อ่ะ ตอนนี้กันกันอยู่กับเราแล้วนะครับ เชิญกันกันฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องถามกันกันอย่างนี้ก่อนเลย
สวัสดีครับ ครับผม
ที่มาที่ไปของเพลงนี้นี่มันมาจากไหนกันกัน
เพลงนี้ก็ตอนแรกอะครับได้รับโจทย์มาจากทางละครครับ ทาง ทาง ทางช่องเขา บรีฟมาว่าให้เป็นเพลงเศร้าอะครับ แล้วก็ได้อ่านบทละครไป ๆ มา ๆ ก็รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เศร้าจริง ๆ ครับ ถ้าเกิดใครได้รับฟังเพลงนี้แล้วก็จะทราบว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงเศร้าที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาเลยครับ ในหลาย ๆ เพลงมา ครับผม
ปกติกันกันก็คือจะทำแบบแนวอีกอารมณ์หนึ่งเนาะใช่ไหมอืมถ้าใครจำกันกันได้
ใช่ครับปกติจะทำเป็นเพลงสดใส ๆ ครับ อย่างทาง อ่า อย่างทางช่อง เจ็ด ผมเคยทำให้อีกเพลงหนึ่ง ชื่อเพลงว่า มีกันสองคนครับ เป็นเพลงประกอบละครเรื่องร้านยารักษารัก เพลงนั้นก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเลย เป็นอีก มูด หนึ่ง เป็น มูด สดใส ๆ เลยครับ แต่ว่า มูด เนี้ยถือว่า อ่า ท้าทายพอสมควรเลยครับ ในการที่ได้ทำเป็นครั้งแรกในเพลงที่เศร้าประมาณเนี้ยครับ
อืม คือคือต้องถามก่อนว่าเขาแบบพลิกบทบาทอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันยากไหมในมุมมองของเรา
ก็ผมรู้สึกว่าท้าทายครับ เพราะว่า อ่า การที่เราจะเป็นศิลปินได้อย่างเต็มตัวเนี่ย เราจำเป็นต้องแบบทำได้ค่อนข้างจะครอบคลุมทุก ๆ อารมณ์เพลงครับ ถือว่าเป็นการท้าทายเหมือนกันครับ
อืม น่าสนใจครับ ต้อง
ครับผม
ปกติแล้วเนี่ย คือกันกันเองเนาะ ก็ถ้าใครจำได้ก็เพลงแรก ๆ ก็คือวาฬเกยตื้น แต่พอเราเห็น เอ่อ ผลงานเพลงอีกอันหนึ่งเนี่ย แล้วเป็นเพลงที่เป็น เอ่อ จะพูดยังไงดีอะ เป็นเพลงบทละครด้วยเนี่ย ซึ่ง
ครับ
ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะมาเบอร์นี้เนาะ แล้วก็มาเบอร์นี้จริง
ครับ
ๆ <chuckles>
ครับ รางรักพรางใจเลยครับ เศร้าใจเลยครับ
อืม อืม ต้อง ต้องถามต่อเลยครับว่า เอ่อ การทำงานยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้?
ครับ เพลงนี้ตอนแรกก็ได้รับ อ่า ได้รับ บรีฟ มานะครับว่า อยากได้เป็นเพลงที่อกหักครับ แล้วก็ผมก็ได้ไปศึกษาความอกหักต่าง ๆ เนี่ยจากเหล่าบรรดาเพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ มาครับ เพื่อที่ทำให้เพลงเนี้ยมันซึ้งได้แบบเศร้าได้ถึงที่สุดครับ แล้วก็ค่อย ๆ แต่งเริ่มจาก อ่า เกลากีตาร์ขึ้นมาเลยครับ แบบเริ่มแต่งกับกีตาร์ครับ แล้วค่อย ๆ มา Produce ใส่ Element ต่าง ๆ ในเพลง ทำให้เพลงมันเศร้ายิ่งขึ้นครับ
อืม น่าสนใจ ๆ ต้องถามว่าเวลาในการทำงานของเพลงนี้นี่ใช้เวลาประมาณกี่วันครับ กว่าจะได้เพลงนี้ออกมาเนี่ย?
ครับ เพลงนี้ก็ใช้เกือบเดือนเลยครับ เป็นเดือนเลยครับ เพราะว่าด้วยตัวผมเองตอนแรกก็ไม่ค่อยที่จะ อ่า ถนัดในการแต่งเพลงเศร้าครับ ก็ต้อง บิลด์ นาน พอสมควร กว่าที่จะได้เนื้อเพลงเศร้า ๆ ขึ้นมาครับ
อืม เข้าใจเลยคือปกติก็คือจะเป็นอารมณ์อีกมูดหนึ่งเนาะ
ครับ
พอมารอบนี้ก็เป็นอีกมูดหนึ่งเลย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย อืม
ครับ
จริง ๆ เราต้องตีบทไอ้ตัวละครให้แตกเลยไหม สำหรับเพลงนี้?
อ่า คือตอนแรกอะผมก็นั่งอ่านบทอยู่หลายรอบเหมือนกันครับ เรื่องย่ออะครับ ผมรู้สึกว่า ผมเริ่มอิน <chuckles> พอเริ่มอินแล้วรู้สึกว่า เหมือนตัวเองเข้าไปเป็นแบบ หนึ่ง ในนั้นครับ ก็เลยรู้สึกว่า อืม มัน <tsk> มันเจ็บเสียจนแบบเจ็บจนทนไม่ไหวอะ แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ครับ
เข้าใจเลยอะ คือ คือจริง ๆ แล้วอย่างที่บอกเนาะ เพลงนี้เนี่ย ถ้าใครลองไปฟังดี ๆ เนี่ย อารมณ์มันก็คือการเจ็บเนาะ แล้วก็แบบ
ใช่ครับ
เจ็บปวดมาก อะไรอย่างเงี้ย อืม
ครับ
ถาม ถามไปถึงกระแสและผลการตอบรับของเพลงนี้เลยครับว่า หลังจากปล่อยเพลงนี้ออกมาแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ?
ครับ เพลงนี้ก็ได้รับคำชมมาว่า แต่งได้เศร้าถึงใจครับ แล้วก็มีความเศร้าที่ตรงกับละครครับ
อืม คือปกติแล้วเนี่ย
ครับ
เพลงประกอบละครเนี่ย มันต้องตีบทให้แตกเนาะ แล้วก็
ครับ
มันก็ยากพอสมควรเนาะ กันกันเนาะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม อืม มีหลายคนถามครับว่า เมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่อีกคะ?
ครับ เดี๋ยวปีหน้าครับได้รับฟังรับชม เอ็ม วี กันแน่นอนครับ รับรองว่าถึงใจแน่ครับ <chuckles> เพราะว่าได้รับ เอ่อ ได้ ได้เวลาทำเพลง ได้เวลาบ่มเพาะมาหลายเดือนเหมือนกันครับ รับรองว่าได้ฟัง น แน่นอนครับ
อืม น่าสนใจมาก คือ คืออย่างที่บอกเนาะว่า GUNGUN เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ปล่อยเพลงมาคุณภาพมาก อะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อืม ต้อง <chuckles> อะ ถามต่อเลยแล้วกันครับ ถึง เอ่อ ตัวละครเนาะ จริง จริง ๆ เราเราได้ดูละครตรง
ครับ
ตรง ตรงละครเรื่องนี้ไหม?
อา ได้เข้าไปดูบ้างครับ
อืม เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราได้ดูละคร
ก็ ตามที่ตีความเลยครับ <chuckles> พระเอกนางเอกตามที่ตีความในนั้นเลยครับ เพราะว่าพระเอกก็ค่อนข้างจะเศร้า เรื่อง เรื่อง มูด ละครเป็น เป็น มูด เศร้า ๆ อะครับ ตามที่เพลงได้ทำมาเลยครับ แล้วพอเป็นตรงจังหวะที่ไม่ซีเรียส เพลงผมก็ยังมีการที่จะแบบทำเป็นอีกแนวหนึ่งครับ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นซาวนด์แทร็กที่ไม่มีเสียงร้องอะครับ ให้มันดูแบบเป็นอีก มูด หนึ่ง แต่ว่าเป็นทำนองเมโลดีเดิมอะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่า มันก็ยังเข้ากับละครอยู่อะครับ ก็รู้สึกดีใจมากที่ทำเพลงตอบโจทย์ละครได้ครับ
อืม ต้อง ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนถามเนาะว่า ผลงานเพลงรอบหน้าเนี่ย จะเป็นในลักษณะอารมณ์เดิมไหม หรือว่าอาจจะเปลี่ยน มูด ไปอีกครับ
ครับ ในรอบหน้า อ่า ใบ้ให้แล้วกันครับว่ามีเซอร์ไพรส์ครับ ยังไม่อยากเฉลยว่าเป็นอารมณ์เดิมหรือเป็นอารมณ์ใหม่ครับ แต่รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
โอ้โฮ ผมนี่รอ ผมนี่รอลุ้นเลยว่า เอ่อ GUNGUN เองจะปล่อยเพลงออกมาแบบไหนนะครับ
ครับผม
อะ โอ้โฮ มีคนบอก มีคนบอกว่าอะไรนะ ให้บอกมาเลย <laughs>
<chuckles> ลุ้น ๆ เอาครับ ลุ้น ๆ จะได้ตื่นเต้น ๆ หน่อยครับ
อืม น่าสนใจมาก ๆ คือ คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าใคร เอ่อ ต้องเรียกว่าอะไรนะ ใครที่เคยฟังเพลง GUNGUN เนี่ย ก็จะพอรู้เนาะว่า GUNGUN จะเป็น มูด ไหน อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งแบบ
ครับ
เอ่อ ในเรื่องของเพลงละครเนี่ย จริง ๆ เพลงละครนี้เป็นเพลงที่ เอ่อ มันต้องตีบทให้แตกเนาะ อืม มันต้องตีบทให้แตกพอสมควรว่า
ครับ
เฮ้ย เพลงนี้เนี่ยตีบทยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮมีหลายคนบอกอยากฟังแล้วค่ะ
ครับ
อยาก อยาก
<chuckles>
อยากแบบ เฮ้ย รอฟังเพลงใหม่นะคะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ขอบคุณมากครับ
อืม อืม ต้อง ต้องถาม GUNGUN อย่างงี้เลยครับว่า พอจะร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ สำหรับเพลงนี้
เจ็บเสียจนเหรอครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมร้อง Hook ให้ Hook หนึ่งแล้วกันนะครับ <chuckles>
ได้ครับ
โอเคครับ ผมไม่มีกีตาร์อยู่กับตัวเนี่ย ผมอยู่ outdoor อยู่ครับ <chuckles> โอเคครับ มา One two three เจ็บเสียจนหัวใจเริ่มทนไม่ไหว ปวดแทบตายยังไปไม่ใกล้เธอสักที ชีวิตเราแตกต่าง ไม่ควรต้องเป็นอย่างนี้ แต่ฉันยังไม่มีวิธี จะทำใจได้เลย ประมาณนี้ครับ
โอ้ย บอกเลย ใครที่มาฟังในห้องนี้นี่ผมถือว่าแบบคุ้มค่า คุ้มค่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
ขอบคุณครับ
อืม เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่ากันกันเองก็ จริงๆ จริงๆนี่ผมจำได้ตั้งแต่วานเกยตื้นนะ แต่ว่าตอนนั้นคือวานเกยตื้นมันเป็นเพลงอีกแนวนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ครับผม
อืม
อันนี้ก็มาเติมเต็มครับ
อ่ะครับ
เพลงนี้มาเติมเต็มแนวเพลงที่กันกันได้ขาดหายไปครับ เพลงนี้
อืม อืม ปี ปีนี้นี่ปล่อยไปกี่ซิงเกิลแล้วครับ
ครับ ปี ปีนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ปีนี้ปล่อยไปนิดเดียวเองครับ เพราะว่า <chuckles> เนื่องติดด้วยโควิดระบาดหนักมากเลยครับ แผนการตลาดก็เลยเปลี่ยนไป ก็เลยปล่อยไป ซิงเกิลล่าสุดชื่อว่าพัวพันครับ ลองหา search ดูได้ใน YouTube เลยครับ ช่องกันกันครับ พัวพัน feat กับพี่กบแฟลตบอยครับ
อืม อืม ซึ่งวันนี้เขาก็น่าจะมาด้วย
<chuckles> ยังไม่มาครับ <chuckles>
<laughs> แม่ อยาก อยากให้แหละ อยากให้พี่กบมานะ แต่ว่ารอนิดนึงครับ ใจเย็นๆนะ แฟนคลับใจเย็นๆนะ อืม
<chuckles>
อ่ะ
ครับ
จริงๆ จริงๆ เรา เราไม่มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เราอยากให้ตอนเนี้ยมันใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ อยากให้กันกันเนี่ยฝากอวยพรปีใหม่ให้กับ
ครับ
เอ่อ คนที่ตอนเนี้ยกำลังรับชม เอ่อ รายการของเราอยู่ครับ เชิญครับ
เรียก เรียกชาวรายการว่าชาวกูรูกันซ่าไหมครับ หรือว่าเรียกว่าอะไรดีครับ
เอ่อ เรียกว่า Idol Live Tpop ก็ได้ครับ
<chuckles> Idol Live Tpop นะครับ
ครับ
ครับ ก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับชาว Idol Live Tpop นะครับ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยทั้งสิ้นโดยเฉพาะโรคโควิดนะครับผม ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับ และว่ามีความสุขในทุกๆวันนะครับ
ว้าว ต้องเรียกว่าใครที่ตอนนี้เนี่ย อย่างที่บอกครับว่ากันกันเนี่ย รอลุ้นผลงานปีหน้าเลยว่าจะออกมาเป็นแนวไหนนะฮะ
ครับผม
อืม อ่ะ กันกันฝากผลงานเลยครับ
ครับ ตอนนี้ก็มีเพลงหลากหลายเพลงเลยนะครับ อยู่ในช่อง YouTube ของกันกันนะครับ ชื่อช่องว่ากันกันเลยครับ G U N G U N ครับ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับ ส่วน Facebook Fanpage นะครับ ก็ชื่อว่ากันกันเหมือนกันครับ G U N G U N เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากติดตาม Instagram นะครับ ของผมก็ชื่อว่า gwin underscore กันกันครับ G U I N N underscore กันกันครับผม
อืม ก็ช่องทางข้างล่างที่ผม
ด้วยนะครับ
ลงไว้เลยนะฮะ ช่องทางข้างล่างนะฮะ อ่า
ครับ
ต้องเรียกว่าข้างล่างนี่ผมพิมพ์ไว้หมดทุกอย่างแล้วนะฮะ ทั้ง Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube นะฮะ
ข้างล่างครับ
ครบเซตเลยนะฮะ อืม ก็จริง ๆ อย่างที่บอกเนาะว่า GUNGUN เนี่ย หลาย ๆ คนรอฟังเพลงใหม่เยอะมากเลยเนี่ย มีคนโพสต์มาเยอะมากจริง
ครับ
ๆ นะครับ ใครที่ได้ดูคอมเมนต์นี่ก็เร็ว ๆ นี้ครับ ก็น่าจะได้เห็น
ครับ
GUNGUN ปล่อยผลงานออกมาแน่นอนนะครับ
ใช่ครับใครที่คิดถึงก็ฟังเพลงเก่าๆของผมกันก่อนได้นะครับผม
อืม
<chuckles> ในช่องกันกันเลยครับ
อืม อืม ส่วนใครที่อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเนาะ ก็เพจนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
เพจนี้นี่จะเป็น
ใช่ครับเพจนี้เลยครับ
ใช่ เพจนี้นี่ก็จะเป็นแบบมีข่าวสารทุกด้านเลยครับ อืม
ครับผม
ครับ ก็ขอบคุณ GUNGUN มากนะครับ วันนี้ที่มานะครับ
ขอบคุณมากครับ <chuckles> มือมีมือเดียว
ครับผมขอบ
<chuckles> ขอบคุณครับ
<chuckles>
ขอโทษด้วยนะครับที่มีมือเดียว ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ อ่าแล้วก็
ขอบคุณครับ
ครับผม แล้วก็เจอกันนะครับใน หกโมงนะครับ อ่า ศิลปินน่าจะบอกกันไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ